นะ
กับผมผ่านปันครับ
ล้างไว้แขก
โอ้โหใจงามเลยครับ
แน่นอ้วมแน่นโอ้จะปุ้ย
มุบับอีก โอ้ย
โอ้ย
ไซส์อย่างใหญ่ครับ
มาอีกมาอีกออกมาอีก ไอเดียวเอาไปแน่แล้วเนี่ย
<laughs>
เนี่ย หมุกมับครับ
ครับ โอ้ย
ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติครับ
ครับผมเอาคืนผ่านปันโอ้ยกลางสายฝนเลยครับ
เกือบ 4 ขีดนะครับตัวนี้ครับ
ผมไม่ได้ถ่ายทีแรกครับ ฝนมันตกมองไม่ออกครับคิดว่าไม่มีตัว นี่ครับ เสียง คล้ายหินเหลือเกินครับคุณผู้ชม ผมว่าปูเนี่ยนะครับ ไม่มีรอยไม่มีอะไรครับเรา ฝนมันตกเรามองไม่ออกครับคุณผู้ชม มาครับ ปูนี่แหละครับ โอ้ย ครับผม ครึ่งโลแน่นอนครับปูดำแท้ครับ ฟังเสียงนะครับ ผม4 ขีดมันยังต่ำเช็คดูจริงครับนามี2ตัวเกินครับ2ตัวจริงนะครับผม ขออนุญาตมัดตัวนี้แป๊บครับท่านผู้ชม ครับผมมาดูตัวที่2ครับ ทีนี้จะยากนะครับ ออกมาจะตัวนึงมันจะฟางครับท่านผู้ชม จะหลบไปหลบมาได้ครับ มาแล้วครับมาแล้วครับ มาแล้วครับ
จับเลยแล้วกัน
โอ้เอาเองครับหนีบขอยังขนาดนี้ครับคุณผู้ชม โอ้ย ผม เช็คทีครับบางทีมี3ก็มีครับ ผม2ตัวครับโอเคครับไปดูรูต่อไปนี่ฝาครับ
แล้ว
อ่ะ
ลบหนีบมา
หลวงปูด้วยมือเปล่าครับ
โอ้ยแม่โอ้ย ตัวมีตัวนะ
ฮะ
โอ้ยเนี่ย เดี๋ยวเราก็ทั้งมือ ตัวเอาไอ้ดำด้วย
โอ้ยตัวสวยครับปูดำครับ ครับปากรูมอยู่นี่ครับ
หาย นี่ก็ตัวโต
ครับผมโอเคครับ ครับผม นี่ครับ รูสวยเลยครับแต่ไม่ใหม่ครับฝนตกครับนะครับ เชื้อแฉะไปหมดเลยครับ ครับผม เดี๋ยว ลองเจาะดูครับ จะมีตัวเดี๋ยวจะถ่ายดูครับ มีตัวครับผม แต่โคตรลึกเลย เนี่ยครับสุดมือเลยครับ ออกง่ายๆนี่ครับ ออกมาง่ายๆดีนะครับ โอ้ย ปิดเลยครับ ออกเองหรือเปล่าครับ ได้ยินเสียงมันคานทับของไหม ออกมาเลย โอ้ย ขุดไม่ไหวนะครับคุณผู้ชมลึกจริงๆดูมันดิ่งนะครับ หนีบไม่ปล่อยเลย ของไม่ออกด้วยครับหนีบไม่ปล่อย โอ้ยมาแล้วครับ มาแล้วครับปูทำรางครับชม ผม ใส่อย่างสวยเลยครับ นะครับ เดี๋ยว มีสองตัวหรือเปล่าเดี๋ยว แป๊บนึงครับ ผม ตัวเดียวครับ เดี๋ยวไปดูรูต่อไปครับ แน่นนะครับตัวนี้ ผม ปูปีศาจครับรูนี้ ลึกประมาณ2 วามั้งครับ
มีอะไรเล่นไหมครับ
ครับ ต้องขุดถึงตัวนะครับ มันเป็นทรายครับคุณผู้ชม ไม่ยอมขยับเลย ขยับไม่พันปัน โอ้ย เป็นทรายครับคุณผู้ชมทรายมันดูด
ระบมแน่ครับตัวนี้
ครับ ง่วงแน่นอนครับแบบนี้มัน ไซส์น่าจะสวยอยู่ เดี๋ยวแป๊บนึงครับใจเย็นครับ
กูนิน
<laughs> โอ้ย ทำไมมันทำรูใหญ่นะครับปันปัน
ตัวเมียนะ
โอ้โหตัวเมียครับ
ดูตัวผู้อ่ะ
ผม
ดูเนี่ยก็แก๊กก็แก๊ก ดูตัวผู้แล้ว
ครับเดี๋ยวเผื่อมี2ตัวครับโอเคครับ
ผู้คือขี้
ครับผม
อะไรคู่ก็ขี้
ผลงานรวมครับ9แต้มครับผม หมุนครับพันปัน
สามตัวครับหลวม
3ตัวแต่แต้มใหญ่นะครับเดี๋ยวผม จะปล่อยคืน3แต้มครับผมไม่แน่นเลย ผมเดี๋ยวมาดูกันครับ
เหยียบลงไปขึ้นเหยียบไม่เว้น
โอ้ นี่ครับผม
ตัวกำลังช่วยเลย ปล่อยไปอีกหน่อยก็เป็นกระเทยเป็นกระเมีย
ตัวนี้ทองหลางครับ ลอยครับผมไม่แน่น น้ำกำลังขึ้นครับ ไม่แน่นแบบนี้หนีบเลือดแดงคลื่นนะครับเนี่ย ผมไปแล้วครับ
เจอพูดกันสามอีลุงเงินสงสัยเอาเขาไปอยู่รูคนอื่นครับ
นี่ตัวครับผม
ไอ้ดำแล้วกันเลยไม่แน่นกัน
ดำใสอย่างสวยเลยครับ
น้ำเดียวแข็งโป๊กนะ
ปล่อยคืนครับผม
ดูสวยๆเลย
นะ
หวางมันพัดปุ๊บเนี่ยพอชุดต่อไปเรามาหาเนี่ยตัวที่ว่าเล็กๆเนี่ยมันตัวนี้หมดแล้วนะ
ครับ
โอ้ยไปคิดรอซะตีนเตินหายหมดแล้วตีนนี่
ครับผมปล่อยคืนครับ
ตัวนั้นแดงดำดำแดงแป๊ดเลย ตัวเมียมุมมับไปเลย
นี่ครับดูครับปันปันไซส์ <laughs> 1แต้มครับผม
เอาตัวแน่นๆไป นี่ตัวแน่นหมดเลย3ตัวเนี่ยแน่นทุกตัว
ครับ
เนี่ยตัวเล็กเนี่ยก็แน่นเนี่ย
ครับผมปล่อยคืนครับ
ก็ไม่ถึงกับเล็กมากเอาได้
เดี๋ยวใครมางมกุ้งในนี่แล้วหนีบมือ
หนีใครไม่งงนี่มันก็งง
<laughs> ผมแค่นี้พอครับ6แต้มครับผม
ขึ้นเขียวไปเลย เป็นกิโลเป็นกิโลอ่ะนะ
ขอบคุณทุกการติดตามและรับชมครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม